บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะนะครับผมเช้านี้นะครับ ตื่นเช้านะผมพยายามตุ้มกบที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะ เอฟ ซี มาสายหลายอย่างเดียว กบมันสิพังตุ้มกบห้องออกนะครับผม ไปต่อมาเตเสามืดในน้อยนะครับ เอฟ ซี นะมาลุ้นกันนะครับว่า จะมีกบดังที่คุยไว้หรือโบนะครับผม ซึ่งบ่าวไทโส้มั่นใจสุดๆนะครับผม หลังจากที่เห็นมงกบมันอยู่นะครับผมแล้วก็เอาตุ้มไปวางไว้ตรงที่มันเห็นกบนะครับผม อ่าสูตรนี้ก็รับรองว่าได้ผล ไปลุ้นไปแย่งน้ำกันนะครับ มันหรือบ่มันนะพวก เอฟ ซี นะบุ๊กนะบุ๊กบุ๊กอืมสมคำคุยบ่ครับ คือหรือบ่คือ ตัวแรกมิสซิลีนะครับผมบุญยังเกิดขึ้นครับผม มีแต่ปลาดินเดียวโอ้ปลาตายน้อยบ่นี่ปลาตายเลยทีนะโอ้ปลามันคือตายวะตัวที่สองก็มิสซิลีโอ้แม่นบ่ทีนะโอ้ปลาตายครับผม เอฟ ซี อืมปลาตายก็บ่ได้แล้วครับผมธรรมดาเนาะมันก็แม่นบ่เว้ยแม่นบ่เว้ยแม่นบ่เว้ยเออหนึ่งอีกทีเอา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 คือไว้คือไว้ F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  เอา เอฟ ซี นะหนึ่งตัวครับผมโอ้เริ่มเลย เอฟ ซี นะโอ้โหโอ้หนึ่งตัวหนึ่งตัวว่าแล้วไม่พลาดไม่พลาดอืมพี่อบพี่อบพี่อบเดี๋ยวดูอีกครั้งนึงตอนท้ายคลิปนะ เอฟ ซี เฮ้ยเฮ้ยออกบ่ออกบ่ออกออกบ่ออกออกแรงมากกบแรงมากเลยไปเหลืออีกสองตัวสุดท้าย เอฟ ซี เออปลาตายนะครับผมเลยบอบุยรุนเลยนะครับอืมดูไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี ตัวนี้มั่นใจสุดตัวนี้มั่นใจสุดแต่ว่าใส่ละเอาตัวโอซิเลอร์เนี่ยลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ โอ้ บ่ผ่านบ่มี เฮ้ย ปลามันตายนะ เอฟ ซี นะก็เลยไม่มีลุ้นเลย อืม แต่ตัวเดียวเขารอผมส่งเลย อ่ะตัวสุดท้าย แล้ว โอ้โล่งโล่งเลย อืม พลาดเลยเนี่ย ตัวนี้ปลาไม่ตายแต่ว่าไม่มีกบ เฮ้ย กบมีแต่ว่าไม่เข้า มีรอย รอยตีนกบเพียบเลย แต่ว่าไม่เข้า อ๋อเดี๋ยวโอ้ ได้กบหนึ่งตัว เอฟ ซี นะเช้านี้ครับผม เฮ้ย ตัวที่เหยื่อครับเหยื่อมัน อ่าปลามันตาย เอฟ ซี นะ มา เอฟ ซี เอากบออกก่อนครับเดี๋ยวมันจะ ได้หนึ่งตัวตัวเดียว เออขาดเลย เริ่มเทิมเลยตัวใหญ่มาก นี่โอ้โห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  ตัว ปลาตายหมดเลยมันก็เลยไม่ดิ้นเลยจบเลยแหละ นะครับผม อ่าจะยึดเอาใหม่นะครับหาเหยื่อใหม่นะ เอฟ ซี ได้แค่ปลาหนึ่งตัว ไอ้กบหนึ่งตัว นะครับผม นี่ครับ ฮึดเข้าไป เอวครับ ตุ้มฮะกบห้าตัว ได้กบหนึ่งตัว เหยื่อ เหยื่อตายหมด เลยมีตัวล่อกบมามาแล้ว ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับรอครับสวัสดีครับ อืมอืม